วไฟน้ำค้างเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะเปิดกล้องพี่พี่อยู่พูดได้ไหมว่าเป็นช่วงไหนช่วงวีคนี้หรือวีคหน้าปะหรือยังไง นะฮะแต่ว่าก็มีการเตรียมงานแล้วนะครับ โอ้โอ้โอ้มานวดขาให้นะฮะ อยากดูมนตาตะเกียงแก้วพี่นิวเล่นเป็นนางเอกใช่ไหมใช่ นิวหนวดเป็นนางเอกจากมนตาตะเกียงแก้วการหลบไปก่อน ฉันแบบ เป็นพ่อหมดเป็นพ่อหมด ลิเบียเล่นเมืองแก้วไหมอุ้ยจำไม่ได้ตัวเอง รอดูยูพิงนะครับอ้าววันนี้ยูพิงนะเดี๋ยวไปเจอกัน วีคนี้เปิดแล้วเนี่ยเอาจริงหรอไฟน้ำค้างเปิดแล้ว อุ้ย อยากชวนพี่ยูมาทำอะไรสนุกสนุกอ่ะมาทำอะไรสนุกสนุกกับนิวหนวดได้ไหมพี่ยู พี่ยูอยากให้เราพาไปซ่าที่ไหนไหม <laughs> นอกจากอยู่ในกองถ่ายละครแล้วเป็นดาราแล้วอะอยากไปทำอะไรอย่างอื่นไหมในกองถ่ายละครนะ มาไหมมาไหม อยากเห็นยูโรเล่นเกมกับทิสานะฮะ การกระชามีเสน่ห์มากเนาะนางน่ารักเมาพี่ชิงชิงหน่อยนะฮะสาวคลั่งรักมากที่สุดในช่อง เจ็ด เอช ดี ถ้าจัดลำดับ top list นางเอกที่นิวหนวดเจอมากที่สุดใน week ที่ผ่านมาให้ชิงชิงคริฐาจ้ะ ชิงชิงคือฉันเจอบ่อยมาก เจอลูกผู้ชายหัวใจเพชรเจอวันบวงสรวงและเจออีก อยากให้เมาพี่โดนัทหน่อยค่ะ อยากไปตำแจ่ว <laughs> พี่แนน โดนัทเอ้ยไม่ให้โดนัท ยูโรบอกว่าอยากไปตำแจ่ว พี่ยูเธอสัญญาแล้วนะว่าเธอจะตำแจ่วในกองถ่าย <laughs> แจ่วสุดพิเศษบายยูโร <laughs> นิวไปปั่นจักรยานกับเข้มบางสิโอ้ย คุณพี่นิวกลัวเจ็บดาก <laughs> มันเจ็บนะเจ็บดากเด้อปั่นจักรยานอย่างนั้นน่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ยูโรตำแจ่วโชว์ในกองถ่าย ยูโรเขาชอบ <laughs> Blackpink in your area เอลแม่ของใกล้ปิดกล้องหรือยังยังไม่ปิดเลยครับตอนนี้ก็ถ่ายเอ้ย อ๋อตอนนี้เดี๋ยวรอบทมาอีกประมาณนึงครับแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาถ่ายใหม่นะฮะ ขอช่องเจ็ดนะจัดเข้มมุกไปดูวอลเลย์บอลนะฮะนิวตามไปกองยูเลย เดี๋ยวนิวสลับมั่งดีกว่า ให้ยูมาตามนิวหนวดดีกว่าเออให้พี่ยูเรามาตามนิวหนวดมาดีกว่า มาพี่โดนัทหน่อยสร้อยสวยนะครับคุณนิวนะฮะ เนาะนิวก็ชอบเหมือนกันครับ ตอนนี้เข้มปั่นชินแล้วไม่เจ็บแล้ว <laughs> จริงเหรอมันจะเจ็บช่วงแรกๆหรอเจ็บและชินไปเองเหรอฮะ มันจะเจ็บและชินไปเองเหรอฮะ ละครจริงๆนอกจากขวัญ